Kick.
ครับสมาชิกหวยฮานอยทุกท่านนะครับวันนี้ผมมีแนวทางหวยฮานอยวันที่ยี่สิบห้ากันยายนนะครับช่วงนี้สูตรเดินดีมากนะครับเป็นสูตรคำนวณ แนวทาง หวยฮานอยนะครับสูตรสองตัวตรงนะครับไปกับบนล่างนะครับสูตรกำลังเดินดีเลยนะครับ วันที่ยี่สิบสี่นะครับวัน ที่ยี่สิบสี่ก็เข้านะครับ ห้าเจ็ด วี ไอ พี นะครับ ห้าเจ็ด วี ไอ พี เลขเด่นเลขวิ่งเข้านะครับ เมื่อวานยี่สิบสี่นะครับเข้าห้าเจ็ดนะครับ ส่วนหวยลาวนะครับหวยลาวที่ผมทำอีก ผมทำช่องหลักของผมนะครับ เข้าสิบห้านะครับงวดวันที่ยี่สิบสามนะครับเข้าสิบห้าเต็มๆนะครับ อย่าลืมไปกด ช่องกดซับช่องหวยลาวนะครับ หวยลาวก็เข้านะครับช่วงนี้สูตรทุกฮานอยหวยลาวนะครับเข้าต่อเนื่องกันเลยนะครับเรามาคำนวณหวย แนวทางหวยลาวงวดวันที่ยี่สิบห้าเลยนะครับผมเป็นสูตรสองตัวตรงนะครับ ไปกับ บนล่าง นอยปกนอยวีพิเศษนะครับนอยพิเศษ นอยพิเศษผมคำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับวันนี้จะแยก เลขเด่นเลขวิ่งแต่ละนอยให้เลยนะครับ จะได้ไม่รวมนะครับ จะแยกให้เลยนะครับ พิเศษ ก็จะมี แปดเจ็ด เจ็ดแปด เก้าสี่ สี่เก้า ส่วนปกตินะครับ จะมีเจ็ดห้า ห้าเจ็ด สามสาม หนึ่งสาม ส่วน วี ไอ พี จะมีศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ แปด สี่ สี่ แปด สิบสี่ ประมาณนี้นะครับผม แต่ผมจะย้ำทุกครั้งนะครับ ว่าให้เอารวมทุก รวมทุกตัวเลขนะครับไปเล่นทุกพี่ไปเล่นทุกหน่อยนะครับรวม ไม่ต้องแยก หรือจะแยกก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำไม่ให้แยกนะครับ เอาไปเล่น ทุกตัวเลยนะครับทุกหน่อย บางบางวันก็ออกสับกันนะครับ ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับของพิเศษนะครับ เด่น เด่นเจ็ด วิ่งแปด ของปกตินะครับเด่นเจ็ดวิ่งสาม ของ วี ไอ พี เด่นศูนย์ วิ่งสี่ วันนี้นะครับจะแยกให้นะครับ เริ่มแต่ตั้งแต่วันนี้ครับจะแยก จะแยกเลขเด่นเลขวิ่งของแต่ละนอยให้เลยนะครับ จะประมาณนี้นะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ช่วงนี้สูตรกำลังเดินดีนะครับเข้าทุกวันนะครับ โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ